เผาถ่านเตาด่วนครับผม
นี่ครับทุกคนผมก็จะขุดหลุมประมาณนี้ครับ ขุดหลุมประมาณนี้ครับเท่ากับ ตูดถังนะครับ เท่ากับตูดถัง200 ลิตรของเราครับผมแล้วก็วางหินครับวางหิน3มุมครับผม หรือบางท่านจะวาง4มุมก็ได้นะครับ แล้วแต่ไอเดียของใครของมันครับผม หรือบางท่านจะ ไม่ขุดหลุมอย่างนี้ก็ได้ครับคือวางหินไว้ บนพื้นดินก็ได้ครับผม
ลืมสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่นะครับ
นี่ครับยัดไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ พอดีว่าเมื่อคืนฝนตกหนักครับ ไม่รู้จะจุดติดไหมครับนี่ครับ ก็ได้ยัด ไม้อ่อยไว้แล้วครับไม่รู้จะจุดติดไหมเนาะ ว่าฝนตกครับเมื่อคืน มาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะจุดให้ดูนะครับ
ครับพอดีว่าไม้อ่อยที่ผมใส่ไปเมื่อวานนะครับ เจอฝนเมื่อคืนครับผม เปียกหมดเลยครับ ผมต้องหาไม้ออยยัดใส่ใหม่นะครับ มาลุ้นกันครับว่ามันจะจุดติดไหมครับ แต่ยังดีครับผมที่ เตาด่วนของผมผมจะยัดไม้แห้งก่อนนะครับ ผมจะไม้แห้งลงพื้นนะครับ ชั้นที่2ก็จะใส่ไม้ แห้งผสมไม้เปียกนะครับผสมไม้เป็น ชั้นที่3ก็เหมือนกันนะครับไม้แห้งผสมไม้เป็นครับผม มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะติดไหมครับพอดีว่ามีพี่ๆ FC อยากดูวิธีการเผาถ่านนะครับ เผาเตาด่วนครับผม จากถังน้ำมัน200 ลิตรครับผม จากคลิปที่ผมทำไป ก่อนหน้านี้นะครับพอดีมีพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาครับผมว่าอยากดูวิธีการจุดครับผม
จุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะติดให้ผมไหมครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนครับผม มาลองลุ้นกันนะครับ ปล่อยให้มัน ไหม้สักพักก่อนนะครับเพราะว่า ไม้ที่เรารองพื้นนะครับ ไม้ออยที่เรารองพื้น ที่เราจุดไฟนะครับเพราะว่ามันเปียกครับเมื่อคืน ก็เลยต้องเปิดฝาถัง ทิ้งไว้ก่อน สัก10 นาทีค่อย ปิดครับผม
ต้องยัดไม้ออยเพิ่มอีกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันชื้นครับผม ต้องมีไม้ออยไม้ เป็นเชื้อเพลิงครับผม เพื่อที่ไฟมันจะได้ติดเร็วๆนะครับ มาลุ้นกันครับว่ามันจะเป็น ฟืนเหมือนเดิมหรือว่ามันจะเป็นขี้เถ้าครับผม หรือมันจะเป็นถ่านครับ เพราะว่า ความชื้นจากฝนตกเมื่อคืนครับผม ต้องมารอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าๆน่าจะ ดับสนิทนะครับ
น่าจะโอเคแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปิดฝานะครับ เราจะปิดฝาไว้ก่อน เราก็ปิดฝาไว้ประมาณนี้ครับ รอให้มัน ใกล้จะสุกหมดครับแล้วค่อยมา ล็อกฝานะครับ แล้วค่อยมาล็อกฝา ตรงขอบข้างล่างนะครับ ปิดได้นะครับ ปิดตรงเฉพาะขอบนะครับแต่ตรงนี้ยังปิดไม่ได้นะครับ ว่าตรงนี้คือ ทางลมนะครับทางลมดูดเข้า ว่าลมจะดูดเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อที่ไฟจะได้ลุก ขึ้นมาข้างในครับผม แต่ตรง ขอบรอบๆนี่ปิดได้นะครับตรงขอบรอบๆเหลือแค่ทางลมครับผม คลิปนี้ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ สังเกตดูควันนะครับ ถ้า ควันมันหมด ค่อย ปิดท่อควันนะครับ แล้วก็ล็อก เอาขี้โคลนนะครับ ป้ายตรงขอบ ฝาถังครับผม แล้วก็ปิดตรงนี้ด้วยครับ ตรงทางลมเข้านะครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าข้างในครับผม ถ่านมันก็จะได้อบอยู่ข้างในครับผม แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ1คืน ถ่านเราก็จะเย็นตัวนะครับ นี่นะครับรอจนหมดควันนะครับแล้วค่อยปิดครับผมนี่ครับ แบบนี้ถือว่ายังปิดไม่ได้นะครับต้องรอจนหมดควัน นู่นแหละครับถึงจะปิดได้ครับผม
มาลุ้นไปด้วยกันครับผม วันนี้ผมจะเปิดพระอบให้ดูนะครับอุ้ย เปิดเตาถ่านครับผมเตาถัง หรือว่าเตาด่วนของเรานะครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับผมว่า ถ่านที่เราเผามันจะออกมาใน รูปแบบไหนนะครับว่ามันจะเป็นก้อนหรือมันจะเป็นขี้ถ่านหรือจะเป็น ขี้เถ้าครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับผม เพราะว่าเตานี้ผม ใส่ไม้ไม่แน่นนะครับ มาลุ้นกันครับผม อึ๊บโอ้ยฝาแน่นเกินครับ เพราะว่ามันมีเศษดินครับผม เศษดินที่เราอุดไว้ มันก็เลยแน่น มาดูกันครับมาลุ้นกันครับทุกคน แทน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 ว้า สุดยอดมากนะครับนี่ครับ ยังเป็นก้อนนะครับยังเป็นก้อน <coughs> นี่ครับเคาะให้ดูเลยครับดังป้องๆนะครับ ยังเป็นก้อนถ่านนะครับนะครับ ท่อนใหญ่ๆก็เป็นถ่านนะครับนะครับหักให้ดูนะครับ นี่ก็ถ่านนะครับนะครับ ไม้อะไรก็เผาได้นะครับ นี่ครับเผาได้เหมือนกันครับผม เผาได้ไม้ทุกชนิดเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ